แซ่บทูเดย์
คุณผู้ชมฮะผมพาไปต่อที่ขอนแก่นนะฮะที่อำเภอบ้านไผ่ผู้ชายคนหนึ่งครับเขาไปเห็นภาพเหตุการณ์นี้ มีกระสอบวางอยู่บนฟุตบาท เนาะ วางอยู่เยอะเลยแหละเนาะเขาก็มองมองครับมองเออกระสอบเต็มไปหมดเลยระหว่างที่กำลังสังเกตอยู่คุณผู้ชมครับ
อืม
ภาพมันน่าหดหู่มากๆหนึ่งในกระสอบที่เห็นอยู่ครับบนฟุตบาทอะ
อุ๊ย เหรอคะ?
มีผู้ชายคนหนึ่งฮะ ซุกตัวอยู่ในนั้น
อา
เพื่อพักอาศัยอยู่ ลองชมภาพครับ
ทุกคนทราบไหมครับว่า กระสอบที่กองอยู่ตรงข้างฟุตบาทเนี้ยคืออะไร
จะร้องไห้เหรอ ลุง คุณลุงครับ คุณน้า น้า อันนี้เอาเอาหมอนเอาหุ้มมาให้ไหมนะ อันนี้ครับมาใส่เองเด้อ หนาวบอโอ้ย ครับเอาเอาหุ้มเด้อ ค่ะ นอนในหุ่มดีๆเอานี่หมอนเด้อ
คุณผู้ชม เห็นภาพเนี้ย ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำยังไง
อืม
คนที่เป็นเจ้าของคลิปนะฮะชื่อว่าคุณเฮงครับเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็มีข้อความว่าคุณลุงเก็บของเก่า นอนในกระสอบน่าสงสารมากครับบวกกับฝนที่ตกในช่วงนั้นด้วย ก็คาดว่าลุงน่าจะหลบฝนนอนพักผ่อน แล้วก็หนาว
อืม
ไม่มีหมอนไม่มีที่นอนเนี่ยฮะสุดท้ายแกก็เลยหยิบฮะ หยิบหมอน ผ้าห่มก็เอาไปให้แกบอก ไม่รู้จะช่วยยังไง ช่วยได้แบบนี้อ่ะเนาะเพราะว่าทั้งหนาวทั้งยุง แล้วก็
โอ๊ย อืม
คือลุงแกต้องแบบลำบากมากๆอ่ะ
ค่ะ
นะฮะคนก็ไปเม้นกันเต็มเลยครับขอบคุณในความมีน้ำใจของพี่เขา แล้วก็บอกว่าสงสารลุงจังเลยไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะลุงจะหนาวขนาดไหน ลูกหลานอยู่ที่ไหน ถ้าหากว่าเห็นภาพนี้ในโซเชียล ไปดูแลลุงหน่อย
อืม
เราก็ไม่รู้เนาะ นะฮะว่า สาเหตุมาจากอะไร
ค่ะ
หรือว่าลุงเก็บของเก่าแล้ว มาต่างถิ่น
อา
อาจจะหาที่พักไม่ได้ก็เลย
ค่ะ
มันดึกแล้วเหนื่อยก็เลยนอนตรงนั้นก่อนไหม
อืม
แต่เชื่อว่าเป็นความคุ้นชินจริงๆถ้าเป็นความคุ้นชินยิ่งน่าสงสารมากคิดดูสิลุงใช้ชีวิตแบบเนี้ยเก็บของเอาไปขาย
ค่ะ
ค่ำไหนนอนนั่นแล้วก็นอนซุกอย่างเงี้ย
อืม มันก็ทำให้เห็นเนอะว่าคนเราเวลาเขาลำบากเนี่ยเขาลำบากจริงๆ
ครับ อืมดู
แล้วมันก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งว่า คนมีน้ำใจในบ้านเราเยอะมากนะ
อืม
เยอะนะเวลาเห็นคนเดือดร้อนคือไม่ต้องสงสัยว่าเออทำไมเขาถึงมานอนตรงนี้
ใช่
ช่วยก่อน
ใช่
ช่วยแบบให้แกผ่านคืนนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเอออีกหน่อยก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือมาอะไรก็ว่ากันอีกทีแต่เนี่ยให้ผ่านพ้นคืนนี้ไปให้ได้ก่อน
ฮะ เนาะ การช่วยก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับถ้าหากว่าใครเผอิญเจอลุงอยู่แถวนั้น
อืม
แล้วคุณมีเป็นร้านค้า หรือมีธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยคุณชวนลุงแกทำงานก็ได้นะให้แกอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งก็ได้นะ
อืม
เออเนาะผมว่ามันมีวิธีหลากหลายความช่วยที่มันจะหยิบยื่นให้กันได้
ค่ะ